สวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลสิแกงเห็ดนะจ๊ะเนาะนี่ หลานพ่อแลต้มน้ำยานางไว้แล้วจ้ามันเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะมันเดือด หลานพ่อแลไอ้ ต้มใส่กับไอ้พริกนะจ๊ะพริกหลานพ่อแลตำใส่กับกะปิไปแล้วจ้ะนี่ มันฮ้อนแล้วนะจ๊ะเนาะหม้อมันฮ้อนแล้ว หลานพ่อแลก็สิใส่เห็ดลงไปจ้ะเดี๋ยวหลานพ่อแลเพิ่มแก๊สจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ นี่เห็ด หลานพ่อแลแกงใส่บวบพร้อมนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลใส่บวบลงไปก่อนจ้ะบวบมันสุกยากกว่าเห็ดนะจ๊ะเนาะ ใส่บวบลงไป แกงแบบอีสานเฮาเลยนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆเลยจ้ะ เห็ดจ้ะทีนี้ ผู้ใดมากินเห็ดยักษ์ก็ตามชอบเลยนะจ๊ะเนาะ ตามใจเลยผู้ใดมักเห็ดอีหยัง เต็มหม้อเลยจ้ะ วันนี้หลานพ่อแล เอาหม้อน้อยแกงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยจ้ะ ขาดไม่ได้แล้วนอกจากเนาะน้ำปลาแดกจ้ะ น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้ะ ต่อไปก็เป็นผงปรุงรสนะจ๊ะเนาะ น้ำปลาแดกใส่ผงปรุงรส พอละจ้ะที่นี่ น้ำปลาแดกใส่แค่สองอย่างนะจ๊ะเนาะใส่ผงปรุงรส แล้วก็ปลาแดกจ้ะ น้ำปลาแดกก็สิเพิ่มข้าวคั่วลงไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะ ให้มันน้ำมันเข้มข้นนะจ๊ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะจ๊ะเนาะรอให้เห็ดสุกผักสุกเดี๋ยวเรามาซิมรสชาตินะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาใส่ผักอีตูกับผักขากันจ้ะ ฟดแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาซิมรสชาติกันจ้ะ เห็นบ่แต่แซ่บบ่ ซิมรสชาติว่าพอดีบ่เนาะจ๊ะเนาะขาดอีหยังเราต้องเพิ่มจ้ะ อืม แซ่บแล้วจ้ะ หลานพ่อแลก็สิพอแล้วเนาะจ้ะเนาะหลานพ่อแลก็สิใส่ ใส่ผักจ้ะ เห็นบ่เนี่ย ผักอีตูกับผักขานะจ๊ะเนาะขาดบ่ได้เลยแกงเห็ด หลานพ่อแลเบาแก๊สก็จะมันจะปรุง ใส่ผักขาลงไปจ้ะ หอมขนาดเลยจ้ะที่นี่ ตามด้วยผักอีตูจ้ะ หอมขนาดเลยจ้ะ หลานพ่อแลสิปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะเนาะ เรียบร้อยจ้ะเห็นบ่ แต่แซ่บบ่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะหลานพ่อแลตักให้เบิ่งนี่ หลานพ่อแลใส่กับขวน้ำมันก็สิเป็นขุ่นๆนะสินะจ๊ะเนาะเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย เฮ็ดกินแบบง่ายๆเลยจ้ะเครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายนะจ๊ะเนาะตำพริกใส่กับกะปิจ้ะ ก็ต้มใส่น้ำยานางนะจ๊ะเนาะให้มันฟด ทีนี้เราก็เอาเห็ดใส่ลงไปนะจ๊ะเนาะเราก็ปรุงรสที่นี่ เอาเห็ดใส่แล้วมันเดือดแล้วเราก็ปรุงรส ผงปรุงรสนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ปลาแดกซ้ำเนี่ยจ้ะร้านพอได้ใส่ ข้าวคั่วสามอย่าง เมืองเปียงค่ะแต่แซ่บบ่ ไปจ้าบัดที่นี่เดี๋ยวเราไปกินกันนะจ๊ะเนาะไปจ้า